กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม นั่งอยู่ใต้ต้นสำชาพ่อแม่พี่น้อง ต้นก้ามปู เหมือน ข่านอยู่ด้านบนเต็มเลย เหมือนมีละอองน้ำหยดลงมาตลอดเลยนะ วันนี้จะเป็นเมนูโปรดประมาณพี่น้อง ตำซั่วเล็บมือนาง ตำแบบเผ็ดๆน้ำปลาข้นๆ อืม เสียงที่ดังดังนั่นเป็นเป็นเป็นน้ำห้วย น้ำห้วยตกลงมาเนี่ยประมาณพี่น้อง อืม <laughs> เสียงน้ำห้วยเหมือนน้ำตกเลยประมาณพี่น้อง ส้มเผ็ดป้อแม่พี่น้องมาเต็มๆ จะเข้าหนาวแล้วป้อแม่พี่น้อง แปลงผักต้องเตรียม ปลูกกะหล่ำดอกเลยกะหล่ำหัวป้อแม่พี่น้อง กะหล่ำดอกกะหล่ำหัว ผักกาดต้น ผักกาดขาว อืม ข้างเต็มอะ ต้องปืนนี่ <laughs> ใบมงใบไม้ดำหมดนะผมพี่น้อง วันนี้ไปโรงพยาบาลมาผมพี่น้อง ไปอุลตราซาวด์ ลูกสาวคนน้อยผมพี่น้อง <laughs> ลูกสาวคนน้อยอยู่ในท้องโอ้โหมาเป็นเม็ด ได้ห้าเดือนแล้วผมพี่น้องห้าเดือนนัก นัก ห้าร้อยสิบสามกรัมผมพี่น้องกึ่งโล เป็นปอลูกสองแล้วต้อง ปอลูกสองก็ต้องมัน มันกว่าเดิมแหมหลายเต่า เพราะว่าสมัยนี้อย่างกระตังพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ลูกชายคนโตสองขวบพ่อแม่พี่น้องสองขวบป่าย ตอนที่ขวบป่ายนี่เข้าโรงพยาบาลมันขนาดพ่อแม่พี่น้อง แต่พอได้สองขวบสองขวบไป เริ่มจะเบาๆแล้ว เริ่มจะบ่ค่อยเข้าแล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นแม่เป็นมาหลายโรคขนาดประมาณไป โอ้เป็นสปะ สีนักสุดเข้าโรงพยาบาลเมืองสุดก็เป็น อาร์ เอช วี ประมาณนี้ อยู่โรงพยาบาลแม่สาววันเนี่ย สมัยนี้สปะโลกประมาณนี้ ละอ่อนน้อยศูนย์ถึงสองขวบเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเวลาเปลี่ยนจะนัก หรือว่าขวบปลายเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็เซฟเซฟไว้ก่อนเน้อเนาะ เป็นมาแล้วหายาก โดยเฉพาะ อาร์ เอส วี ลำหม้อพ่อแม่พี่น้องเพชรกันบางดีส้มเพชรรสจัด ล้ำขนาด ผักบุ้งสดๆพ่อแม่พี่น้องอู้จิ้มกินกับน้ำบ่ได้ก็ล้ำ ผักบุ้ง วันนี้ลงไปในน้ำน้อยพ่อแม่พี่น้อง แรงที่เปิ้นบ่ค่อยบ่บ่บ่มีผลยาพ่อแม่พี่น้อง ล้ำพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเผ็ดส้มมาเต็มๆเล็บมือนางคุก แพ้อยากตำเหมือนต้อมกะจัดเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ่อกรุบกรุบลำเหมาะ ตำรสจัดบ่จัดนี่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ <laughs> ต้องก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน มันเหมือนมีละอองน้ำมีหยดๆลงมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องต้องบอกว่าเป็นอะไรอย่างนะ ข้างบนก็สีขาวสีดำเต็มไปหมด อาจจะเป็นข้านนะนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะได้กับ สุดท้ายนี้ฝากเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเป็นกันนักขนาด อาร์ เอช วี เนาะละอ่อนน้อย ก็ ศูนย์ถึงสองขวบก็เซฟๆก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องบางท่านก็เป็นนักขนาดเนาะ ก็เวลาเปลี่ยนมาเราเอ็นดูละอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือถ้ามันเลยสองขวบสองขวบกว่าสามขวบไปกับ เวลาเป็นมามันก็บ่นักเนาะพ่อแม่น้องมันจะนักตอนที่เป็นละอ่อนน้อยๆเนี่ย ยิ่งทารกยิ่งหยังนี่นะหนึ่งยิ่งบ่ถึงสามเดือนสามเดือนเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้อง ต้องเซฟมือสุดๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สมัยนี้มันบ่เหมือนสมัยก่อนพ่อแม่พี่น้องสมัยก่อนน่ะปล่อยไปเถอะฝนตกฝนตกปล่อยเล่นน้ำห้องรอปล่อยอย่างสบายมากเนาะพ่อแม่พี่น้องสมัยก่อนแต่สมัยนี้บ่ได้เน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราต้องเลี้ยงตามยุคตามสมัยอุ้ยเวลาเป็นมาน่ะนักขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเนอะเนาะ ป้อแม่น้อง สู้ๆ ไปด้วยกั๋น คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน <laughs> อย่างตี้ต้อมบอกมันเหมือนมีละอองอะหยังบ่ฮู้ ปอยๆ ลงมาเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นั่งใต้ต้นสำฉาตี้เปิ้นเลี้ยงข่านไว้เนาะ ต้อมก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนกับเสียงบรรยากาศน้ำห้วย ป้อแม่ปี้น้อง ตกจากต่อลงเหมือนเสียงเหมือนน้ำตกเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ <laughs> ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม